สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตามสื่อของการจัดงานในมื้อนี้นะครับ Thank you Party หมายความว่าขอบคุณสมาชิกทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบนด์ปีนี้เขาเลี้ยงใส่กันพร้อมกันเลยสองวงนะครับหมอลำใจเกินร้อยยกมือสูงๆครับหมอลำใจเกินร้อยยกมืออรดีแบนด์ยกมือครับ นะสองวงมื้อนี้ได้มากินข้าวห่วมผ้านำกันผมบอยศิริชัยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆฝ่าย ทุกๆส่วนที่มีส่วนเกี่ยวของเป็นวงเป็นคณะ เริ่มจากหัวใจหลักของวงเฮ้า ประธานใหญ่ก็คือแม่แตนแล้วก็ยายสวยนะครับผู้เป็นโฮมโพโฮมไส้เป็น ศูนย์กลางของบ้าน นะครับแล้วก็เป็น แม่เป็นย่ายของหัวหน้านะครับ ขอบพระคุณย่ายขอบพระคุณแม่นะครับที่ดูแลลูกๆทุกๆชีวิต มาจากไกลจากไกลมาอยู่ ร่วมกันเจ็ดปีเจ็ดฤดูกาลนะครับขอบพระคุณทีมงานแม่ครัวซึ่งก็เป็นพี่สาวของหัวหน้านะครับนั่นก็คือแม่รัดแล้วก็พ่อโก้ นะครับแม่รัดพ่อโก้ยกมือสูงๆแน่ นี่คือพี่สาวแล้วก็พี่เขยนะครับนี่คือครอบครัวเนาะนะฮะแล้วก็ขอบพระคุณ อาจารย์เงาะพร้อมทั้งอาจารย์นักดนตรียกมือสูงๆครับ นี่คือทีมงานนักดนตรีที่เข้มแข็งเคียงบาเคียงไหลหัวหน้า เคียงบาเคียงไหลหมอลำใจเกินร้อยมาตั้งแต่ปีแรกครับ ขอบพระคุณทีมงานคอนวอยสร้างไฟเครื่องเสียงยกมือสูงๆครับ เอาปรบมือให้ทีมงานสร้างไฟคอนวอย ครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเป็นช่วงพิธีการที่เฮาสิเว้ากันจักน้อยหนึ่งนะฮะพยายามมองขึ้นมาถึงเวทีก่อนเด้อ การใส่ชีวิตน้ำกันการไปการมา การกระทบกระทั่งกันมันเป็นของธรรมดา แต่เฮามาประกอบอาชีพเฮาต้องย้ำอยู่ในหัวใจเจ้าของว่าเฮามาเฮ็ดอาชีพเฮามาหาเงินเฮาต้องซื่อสัตย์กับงานเฮาต้องฮักงาน บางคนมา บ่มีจุดมุ่งหมาย มาเพราะว่าคิดว่ามวลมาเพราะได้ออกบ้าน มาก็อยู่บ่ได้เพราะว่าใจบ่ฮัก เฮ็ดงานหม่องนี้มันต้องเฮ็ดด้วยจิตวิญญาณครับ บ่ว่าสิเป็น อาชีพใดก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรับผิดชอบ บางคนอยากมาลองเบิงอยู่บ่ได้ก็ถอย ตลอดเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา ทุกคนมีความสำคัญ รวมถึงคนที่ออกไปแล้ว ผมก็ยังขอบคุณอยู่เสมอว่า ขอบคุณหลายๆที่มาสั่งซอยกัน คือทอดคิดถึงทุกคน ที่เคยผ่านเคยมากินมาอยู่น้ำกันแม้ว่าตอนนี้สิบ่ได้อยู่แต่ผมก็ยังคิดฮอดทุกคนคือเก่า เรื่องการทำงานเฮาเป็นผู้มีอาชีพเฮามาเฮ็ดอาชีพเฮาต้องมีหลักในการทำงาน บางคนผู้ใหญ่ ก็ต้องเป็นตัวอย่างให้กับผู้น้อย ผู้น้อยก็ต้องหาแบบอย่างที่ดี เพื่อที่สิมา ดึงจิตใจตัวเองให้ รู้จักว่าอันใดคือส่วนสำคัญหม่องใดคือหัวใจหลัก หัวใจหลักของเฮาคือหมอลำใจเกินร้อย คือหน้าที่ของเฮาคันคนที่คิดว่าสิมาแล้ว สิมีพ่ออยู่พ่อกิน สิมีเงินในกระเป๋าไปจุนเจือครอบครัวก็ต้องฮัก ในสถาบันของเฮาถ้าเฮาบ่ฮักเฮ็ดงานพ่อมุมมือไปซื่อๆเนี่ย มันก็สิ บ่ได้ ดีเท่าที่ควรเฮาก็สิได้แค่เงิน แต่ว่าเฮาสิบ่ได้สิ่งอื่นๆที่มัน ส่งเสริมให้เฮาเจริญ บางคน มาเฮ็ดงานได้เงินในกระเป๋าแล้ว ลืมหัวหน้าลืม หัวใจหลักนั่นคือหน้าที่ของเจ้าของ เริ่มเสยเริ่มเมิน เริ่ม มีอคติ กับหมู่กับพวก เอาไปเอามาอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ก็ต้องไปเริ่มต้นในการที่สิเฮ็ดอย่างอื่นหรือไปอยู่วงอื่น ต่างฝ่ายต่างเริ่มต้น อยู่น้ำกัน ผมบอกแล้วว่ามีหยังสามารถคุยกันได้แล้วก็อยู่กันด้วยความเข้าใจ เมื่อเฮาจากกัน เฮาก็ต้องจากกันด้วยดี มาบอก แล้วก็ ต่างคนต่างก็ต้องยินดีน้ำกัน อย่างหน่อยเฮาเคยมากินข้าวห่วมผ้าเคยมาหลบแดดหลบฝน หลายคนออกไปเคยทับถม เคยเว้าบ่ดี แต่สุดท้าย ก็ต้องย่างมาขอโทษคือเก่า เพราะว่ามันคาใจ สองร้อย ห้าสิบสองคิวงานที่พวกเขาสู่น้ำกันมา ฤดูกาลที่เจ็ด ความต้องการของผมอันดับแรกคือ อยากให้เขามีผลงานที่มาตรฐาน เจ็ดปีที่ผ่านมาถือว่าเขาประสบความสำเร็จที่เอาใจ เอาใจคณะเจ้าภาพได้ แต่ละปีมีงานร้อยห้าสิบกว่างานขึ้นไปนี่ถือว่า มีความมาตรฐาน